Ladies and gentlemen, welcome to King Spin Channel วันนี้เราจะไปออกหมายเด็ดหมายไหนกันนะครับ เตรียมตัวรับชมกันได้เลยครับ Let's go วันนี้เรามากันที่บึงน้ำห้วยหอมนะครับ จังหวัดชัยนาทนะครับ ก็จะเป็น เป็นบึงยาวไปเลยนะครับ และเขาก็มาทำเป็นแก้มลิงครับ นี่นะครับ เราก็มาอยู่ที่บึงแรกนะครับ นี่ครับ มาพร้อมกับไต่อาร์มของเราครับผม วันนี้เรามาเป็นตกไส้เดือนนะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวตามไปดูไต่อาร์มเลยครับ
เดือนขด เดี๋ยวครอบจักรวาลครับวันนี้
อะไรมาชี้มันจะไอ้เหี้ยอะไรช่วยจับเนี่ย
เดี๋ยวครอบจักรวาลครับ ถ้ามันเข้านะมึงเอ้ย
เอาอีกแล้ว คอยดูนะครับ คุณผู้ชมคอยดูแล้วกัน ได้ไม่ได้กูก็จะเอาลงวันนะคลิป
กูเคยพามึงมาเสียนะเพื่อน
บ่อยครั้งนะคุณผู้ชม เหมือนยากอ่ะเหมือนชอบเหมือนชอบให้ตบออกกล้อง ดูดูแล้วนะ อันนี้คือ บึงอะไรครับเนี่ย
บึงห้วยหอมครับ
มึงก็พูดดังๆดิ
บึงห้วยหอมครับ
เออมันแต่อาร์มดูผอมๆลงมานะ
หอมครับไม่ได้กินข้าวครับ
ทำไม เมียตี
เมียจับได้ว่ามีเมียน้อยครับ
ออกแล้วนี่ชอบพูดออกสื่อตลอด ผมก็หลักแข็งๆเลยเพื่อน ห่าแล้วอยู่ไกลนะ ก็มึงจะวิ่งมามึงก็เป็นลมก็แล้ว คันทิ้งไปแล้วครับคุณผู้ชม ได้ได้อยู่อยู่ เอาปลาวะ ไปไปไป
ผมเปิดเบรกเปิดเบรกให้มันวิ่งออกไป ผมเปิดเบรกให้มันวิ่งออกไป
ไม่วิ่งแล้ว
วิ่งวิ่งมันรุดยากคืนแล้ว
มันไม่วิ่งเลยดิ เนี่ยตึ๊กตึ๊กตึ๊กเนี่ยอยู่อย่างนี้เองอ่ะหมูดิ เดี๋ยวรูดเดี๋ยวรูดเพื่อนเดี๋ยวรูด มันจะรูดแล้วเนี่ย
เป็นไงเป็นไง ของแท้ไหม
แน่นอน เอาแล้วมีไง ฮะ
หมดแรงเลย
เอาแล้วมีไง้
โอ
ฮะ
โหกว่าไอ้
เอามีไง
วันนี้นะดิ
นี่ครับผมปนิน วิ่งแววสวิงมา ลมจะจับอีกแล้ว
ดูถ่ายกูของเขา
เรียบร้อยครับ จากนั้นเราก็มาทอดนะครับสองด้านนะครับ เราจะทอดครึ่งตัวก่อนนะครับ ทำปลาราดพริกนะครับ นี่ครับพริกแกงครับ ตั้งกระทะให้ร้อนนะครับ ใส่พริกแกงไปครับผม ผัดให้หอมฉุยนะครับ เติมน้ำเปล่าลงไปนิดหน่อยครับผม เพื่อเพิ่มความนัว คนไปครับ แล้วก็ใส่เป็นน้ำเปล่าเพิ่มไปอีกนิดนึงครับ <laughs> แล้วก็เป็นน้ำตาลครับอ๋อ เหมือนเดิมครับ เราก็ คนมันไป คนสิครับ นี่คนแล้ว คนไปเรื่อยๆนะครับ ที่เราคนนานเคี่ยวนานเพราะ รสดีหมดครับแต่กำลังไปเอารสดีก็ครับ นี่รสดีมาแล้วครับ แล้วนะ ใส่เยอะไปได้แล้ว เยอะไหมนะ ผมว่าเยอะนะ นี่เชฟเอาไปเองนะครับ นี่ชิม เป็นไง เค็มสิครับ เค็มนะครับ น้ำตาลเพิ่มไปหน่อยทีนี้จบครับใช้ได้เลยครับ คนต่อครับ คนต่อไป คนต่อไป นี่พอได้ที่แล้วครับ ปลาที่เราทอดไว้นะครับ ปลาครับ ปลาอยู่ไหน นี่ไงปลามาแล้วครับผม <laughs> นี่นะครับ คลุกให้เต็มที่นะครับ ราดให้เต็มที่ไปเลยครับ ทาดา กินข้าวด้วยกันครับผม นี่ครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปของเรานะครับ ขอบคุณสปอนเซอร์ของเราด้วยครับหนุ่มผมยาวชอบครับ และเสื้อยืดของเราครับ King Spin ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับขอบคุณครับ